โอเค มา คลิปนี้ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะก็คือมีเพื่อนๆ เห็นผมรีวิวเจ้าตัว running vest เนี่ย แล้วก็หลายท่านเขาไม่ได้ใช้แบบ iPhone ไซส์แบบผมนะครับ แบบอาจจะใหญ่กว่าเล็กกว่า หรือว่ามีแบบอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องการพกไปด้วยระหว่างที่วิ่ง ซึ่งผมเองก็ไม่ได้มีแบบ ทุกอย่างครบขนาดนั้นนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาลองวัดขนาดให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า ว่ามันแบบไซส์กว้างยาวแค่ไหนยังไงนะฮะ แล้วเพื่อนๆมีอุปกรณ์ไซส์อะไรเพื่อนๆก็ลองเทียบกันดูได้นะ เดี๋ยวเรามาวัดจากด้านหลังกันดีกว่าว่ามันกว้างเท่าไหร่นี่ตรงนี้ ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถใส่ของได้ใหญ่สุดได้กว้างสุดคือเท่าไหร่นะแล้วก็มีเจ้าเต่าน้อยมาเป็นเพื่อนเราในการวัดตรงนี้นะ <laughs> โอเค เปิดเจ้าเต่าน้อยมาแล้วนะฮะตรงนี้ชึบ ตรงนี้ราวๆยี่สิบเอ็ดเซน ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆตรงนี้ชึบปากประตูนะครับ ราวๆยี่สิบเอ็ดเซน ฉะนั้นถ้าอะไรที่มันกว้างกว่านี้ก็คือไม่สามารถใส่ได้เพราะมันไม่สามารถ expand ได้นะครับอันนี้คือแบบ static fabric โอเคเนี่ยเข้าไปข้างใน ตรงนี้มันก็จะเป็น curve curve ที่มันเฉียงลงนี่ ก็คือตรงนี้จะใหญ่สุด ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ แล้วก็จะ curve ลงมาเป็นเพียว ฉะนั้นความจุตรงด้านล่างมันก็จะเล็กกว่าด้านบน ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองวัดให้นะครับ นี่นะฮะ ตีว่า สิบห้า เซนแล้วกันจริงๆมัน สิบหก แหละ แต่ว่าเราเผื่อๆไว้ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ล่างสุดๆเลยนะ ล่างของล่างที่สุดเนี่ย ได้สักประมาณ สิบสอง เซน ประมาณ สิบสอง สิบเอ็ด เซนนะครับ เอาสัก สิบเอ็ด เซนแล้วกันนะ สิบเอ็ด เซนตรงนี้ประมาณ สิบหก เซนตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมายาวถึง ยี่สิบเอ็ด เซน เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ใส่มือเข้าไปเห็นไหม ข้างในมันจะกว้างได้เล็กแค่นี้ ด้านในสุด แล้วก็จะกว้างขึ้นมา แล้วก็จะกว้างตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็กว้างสุดคือด้านบนตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะ แล้วก็ความยาว ขนาดยาวเผื่อว่าบางคนนะครับ ต้องการใส่พวกไตรพอดเข้าไป หรือว่าพวกไม้เดินป่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านยาวแบบตรงๆนะ แบบตรงๆว่ามันยาวสักเท่าไหร่ชื้อ วัดวัดคร่าวๆนะ แบบไม่ได้ต้องต้องแบบเป๊ะขนาดขนาดนั้น ประมาณ สามสิบแปด เซน นี่คือแบบยาวสุดนะ ล่างขึ้นบน นี่ซึบ ประมาณ สามสิบแปด เซน แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะเผื่อไว้หน่อยก็ได้ครับ สัก สามสิบหก เซนเนาะ เราแบบเผื่อๆไว้ แล้วก็บางคนนะครับ เฮ้ย โอ้โห มีอุปกรณ์แบบสัก สี่สิบ เซนเนี่ย จะยัดเข้าไปได้ไหม ก็เรามาใช้วัด ด้านเฉียงกันดีกว่า ด้านเฉียงมันก็จะได้ยาวขึ้นมาอีกนิดนึง ชึบ โอเค ประ ประมาณนะฮะ ยาวสุด ประมาณ เอ่อ สี่สิบ แล้วกัน จริงๆมันประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนั่นแหละ แต่ว่าเพื่อให้มัน เทียบกับความโค้งอะไรต่างๆของ body เรานะครับ ก็ตีว่าสัก สี่สิบ เซนแล้วกัน ก็เพื่อนๆจะได้ความยาวด้านหลังที่เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมู เรียบร้อยนะครับ ความกว้างความยาวอ๋อจริงๆถ้ามองด้านหลังเนี่ยจะชัดเจนเลย เห็นไหม สี่เหลี่ยมคางหมู จากใหญ่สุดนะครับ ลงไปเล็กสุดข้างล่าง เพื่อนๆอยากให้วัดตรงนี้ไหมโอเคเดี๋ยววัดอีกทีนึงแล้วกัน ชึบตรงนี้ล่างสุด ล่างสุดตรงนี้คือแบบถ้าเป๊ะๆแล้วนะสิบสามเซนนี่สิบสามเซนขึ้นมาตรงกลาง ชึบ ขึ้นมาตรงกลางตรงนี้ประมาณสิบเก้าเซน สิบเก้าเซน ให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับ แบบไม่มีการโกหกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่ดี สักประมาณตรงนี้แล้วกันชึบ ศูนย์ประมาณยี่สิบสี่ ตรงนี้ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่เซน นะ โอเคเลยนะ ก็ได้กันไปละ คร่าวๆ คือแบบไม่ใช่ไม่เชิงคร่าวค่อนข้างละเอียดเลยแหละ <laughs> มากกว่าบนเว็บไซต์แน่นอนนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เขาแค่แบบระยะ กว้างยาวสูงแค่นั้น ไม่ได้มาแบบเทียบว่าแบบสัดส่วนแต่ละสัดส่วนมันเท่าไหร่เท่าไหร่ ซึ่งเวลาเราต้องใช้งานจริงนะครับ เราก็ต้องประมาณของที่เราต้องใส่เข้าไป แล้วก็ เราต้องการรู้ว่ามันกว้างยาวเท่าไหร่ ฉะนั้นผมก็เลยทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนที่ผมซื้อเองอ่ะ มันไม่มีวิดีโอไหนที่เขา explain ตรงนี้ก็เลย อยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนนะครับหวังว่าจะชอบเนาะ แล้วก็รูต่อไปที่เราจะมาวัดกัน ตรงไหนดี เริ่มจากตรงไหนดีนะครับ ก็ตรงโทรศัพท์แล้วกันนะ ตรงนี้ กระเป๋าผ้าโทรศัพท์ตรงนี้นะครับนี่ ว่ามันสูง กว้างยาวแค่แค่ประมาณไหนนะครับ ผมพับตรงนี้นะ มันจะเป็นรอยของโทรศัพท์ที่เราจะใส่เข้าไปได้ตรงนี้ ความลึกถูกต้องประมาณนี้ เรามาดูกันว่ามัน ใส่ได้ ว่ามันยาวเท่าไหร่นะ น้องเต่า หนึ่งลงมาถึงตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ ประมาณสิบเก้าเซนแล้วกันนะตรงนี้ สูงประมาณสิบเก้าเซนนะ แล้วก็ความกว้างของมัน ก็คือจากด้านนี้ไปด้านนี้ โอเคก็คือเริ่มจากหัวซิปตรงนี้ ชิปศูนย์ถึงตรงนี้ประมาณ ประมาณแปดเซนนะเรียกว่าแปดเซน นี่นะฮะ ไม่รวมว่ามันยืดได้อีกนิดหน่อยนะ ประมาณแปดเซนโอเค แล้วก็ตัวกระบอกน้ำ ตัวกระบอกน้ำที่ใส่ให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ จริงๆมันก็ใส่ได้สุดอะ ก็ความยาวประมาณ จริงประมาณเดียวกับเจ้าตัวกระบอกน้ำของเราอะ เดี๋ยวเรามาวัดกระบอกน้ำให้ดูนะครับว่ากว้างเท่าไหร่ กระบอกน้ำยาวทั้งหมดประมาณ ยี่สิบแปดเซน กระบอกน้ำของเรา ประมาณยี่สิบแปดเซน ก็กระบอกน้ำกว้าง กระบอกน้ำกว้างประมาณแปดประมาณเก้าเซนนี่นะกระบอกน้ำกว้างประมาณเก้าเซน แต่ว่าเวลานั้นมันจะเป็น curve แบบนี้นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปมันก็จะสลิมนิดนึง ก็ประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดแปดเซนนะครับ ก็ใส่ได้ง่ายๆ ปกติไม่มีอะไร ชึบเห็นไหม ใส่เข้าไปทั้งหมดแล้ว ก็จะลงไปสุดที่ตรงนี้ ตรงที่เราวาดเอาไว้ วัดอีกทีหนึ่งนะเผื่อเพื่อนๆสงสัยชึบ ประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบห้าเซน นี่ยี่สิบห้าเซนตรงนี้ แล้วก็กระเป๋าด้านข้างนะ ตรงนี้ เนี่ย เดี๋ยวเราลองใส่เพื่อนๆดูกระเป๋าตรงนี้ ชึบชึบชึบ แล้วเนี่ยคือใส่ขนมใส่อะไรได้เยอะเลยอะ มา ใส่ได้ยาวมาถึงนี่ เดี๋ยวเราก็มาให้เพื่อนๆดูตรงนี้ให้เห็นชัดๆเป็นช่องตรงนี้อย่างเดียวนะ ช่องตรงนี้ก็ยาว เอากว้างก่อนแล้วกันนะกว้างตรงนี้ประมาณ สิบประมาณสิบเซนประมาณสิบเซน แล้วก็ยาวลงไปแบบนี้ สมมติเป็นเหมือนขวดน้ำตรงนี้เลยนะก็คือจริงๆเขาทำมาให้แบบใส่ขวดน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการใส่อย่างอื่นตรงกระเป๋าข้างหน้า นี่ก็ใส่ขวดน้ำได้ ก็ประมาณยี่สิบห้าเซน ใช่ประมาณยี่สิบห้าเซนเหมือนกัน โอเคมากๆเลย สำหรับช่องตรงนี้นะครับผมก็ใส่พวกหูฟัง Apple AirPods Pro ทู นะครับหรือว่าพวกขนมก็ใส่ตรงนี้ได้ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันไม่ได้หล่นนะครับมันยังมีขอบตรงนี้เห็นไหม ขอบตรงนี้ เวลาเราวิ่งอ่ะของทุกอย่างมันจะมารวมกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะแบบบล็อกไปส่วนหนึ่งละ มันก็จะไม่สามารถแบบหล่นออกมาจากช่องตรงนี้ได้ ตอนแรกผมก็กลัวอยู่นะว่ามันจะหลุดออกมาหรือเปล่าแต่ว่าพอใช้จริงๆอ่ะก็คือ secure ค่อนข้าง secure โอเค ด้านนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตรงไหนอีกด้านนี้ก็คือเหมือนกันเลยเหมือนกับด้านด้านซ้ายมือนะ แล้วก็บางคนอาจจะสอบถามนะครับว่าตรงนี้มันกว้างยาวเท่าไหร่เดี๋ยววัดให้ดูเลย จะได้เห็นแบบวิดีโอเดียวนะครับครบทุกอย่างเลย ชื่อตอนนี้ ยาวขึ้นมาได้สูงสุด ไม่ได้วัดจากฐานล่างสุดนะครับเพราะว่ามันดึงลงไปสุดไม่ได้ละมันติดสุดได้แค่นี้สูงสุดก็ได้แค่นี้ฉะนั้นเราจะวัดแค่ตรงนี้ สอง ประมาณสิบหกจุดห้า นี่ นะ ราวๆสิบหกจุดห้าเซน แล้วมันก็จะเลื่อนเราสามารถปรับระดับได้ ชิป ปรับระดับได้หมดชิป ชิป เห็นไหม โอเคมากๆเลย แล้วถ้าเราไม่ใช้งานสมมติเราต้องการพับให้มันเล็กๆ ชิป การพับให้มันเล็กๆได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน จริงก็พับได้นะนี่ แล้วเราก็สมมติมี strap มีสายมารัดก็เหลือประมาณเท่านี้เอง นะ จริงๆพับให้เล็กกว่านี้ก็คิดว่าได้อยู่นะแต่ว่าเราสักประมาณนี้แล้วกัน คร่าวๆนะครับ ก็เหลือความยาวประมาณแค่สิบสองเซนประมาณนั้น ด้านนั้นสิบสองด้านนี้สักประมาณ สิบสี่อ่ะ สิบสี่ประมาณสิบสี่เซน คร่าวๆนะฮะ ก็โอเคเลยเนี่ย expand มาก็ สูงยาวขาวดีประมาณนี้เลย มีตรงไหนกัน strap ตรงนี้ไหม ว่ามันยืด ยืดออกมาได้ประมาณเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเรามาวัดกันดู เทียบลงไปข้างล่างสุดตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นมา เอาแบบไม่ไม่แบบไม่สุดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็สุดได้แบบเยอะมากๆเลยนะแต่ว่าเราแบบพอประมาณแล้วกันสักประมาณสิบเซนเลยนะขึ้นมาสูงได้ถึงแบบสิบเซนเลยอ่ะ อืม ว้าว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับสามร้อยหกสิบองศา ตรงที่คิดว่าควรจะวัดนะครับ ก็วัดได้เรียบร้อย อ่าถ้าเพื่อนๆชอบก็ สามารถไปหาซื้อกันมาได้นะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปเก่านะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับว่ามีกระเป๋าตรงไหนบ้าง เกี่ยวกับ overview รอบด้านนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูในช่องได้นะ มีโพสต์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมา test เทียบอุปกรณ์ต่างๆกันนะ ก็ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ อยากได้ข้อมูลครบถ้วนของแบบสามร้อยหกสิบองศา no bullshit นะครับ ก็ติดตามกันได้ เดี๋ยวจะมีวิดีโอดีๆเด็ดๆมาให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับ จากแบบ customer side จริงๆ ที่แบบเป็นผู้ใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าสปอนเซอร์จากแบรนด์หรือว่าอะไร บ๊ายบาย